สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปสายอีกแล้ว คือเพิ่งถ่ายรายการเสร็จอีกที่หนึ่ง ตอนนี้กำลังมาไบทีวีมาถ่ายรายการดวงดีในไลฟ์สดนะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยยังไม่ทำคลิปเลย รีบเลยจ้ะ รีบทำคลิปให้ทุกคนก่อนนะคะ อ่ะ มาดูกันสั้นๆนะคะ ไม่ยืดเยื้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคของวันนี้กับหวยหุ้นที่เหลือนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ คนที่คุณรู้สึกนับถือที่สุด ผูกพันที่สุดนะคะ คำว่านับถือหรือผูกพันอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นเลขที่เรารู้สึกเกี่ยวกับเขา อย่างเช่นเรารู้จักเขามากี่ปี เราอยู่กับเขามากี่ปีอะไรอย่างนี้นะคะ คนวันอาทิตย์ซื้อเลย ส่วนวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือของตัวเอง จะเป็นผลรวมก็ได้ จะตัดเล่นสองตัวท้ายสามตัวท้ายได้หมด ขอให้เป็นเบอร์มือถือตัวเองนะคะ วันอังคารให้ซื้อวันเริ่มต้นการทำงาน หรืออายุงาน หรือทำมากี่ปีแล้ว อย่างเช่นบางคนถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนาะ ก็เปิดธุรกิจมากี่ปีแล้ว ลองดูหรือวันที่เริ่มเปิดขายครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย ได้หมด เลขที่เกี่ยวกับการทำงานได้หมดนะคะ วันอังคาร วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อง่ายเลยค่ะ โทรไปถามคุณพ่อถ้าคุณพ่อยังอยู่ว่าคุณพ่อชอบเลขอะไรนะ แต่ถ้าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วก็ลองซื้อเลขเบอร์มือถือคุณพ่อตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็ได้ หรือเลขที่คุณพ่อชอบ หรือปีพศที่ท่านเสียชีวิตก็ได้นะคะ นี่สำหรับคนวันพุธ วันพฤหัสให้ซื้อเลขเพื่อนสนิท คนหรือคนที่คุณสนิทที่สุดนะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างนี้ที่เขาเรารู้สึกเราสนิทกับเขาที่สุดลองซื้อดูเพราะเราจะได้โชคได้ลาภจากเขานะคะ ส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วซื้อเลขยานพาหนะค่ะ วันนี้ก็จะซื้อเลขทะเบียนรถนี่แหละให้โชคแม่ย่านางจะได้เมตตาแก้วอีก <laughs> นะคะ และวันเสาร์ซื้อเลขหนี้สินค่ะ มีหนี้เท่าไหร่ลองซื้อดูวันนี้คุณอาจจะได้โชคได้ลาภจากเลขหนี้สิน ขอโทษที่ทำให้คลิปทำคลิปช้ามาสองวันแล้วนะ คนที่อยู่ในกลุ่มอ่ะจะอย่างน้อยอย่างเมื่อวานไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปใน YouTube ใช่ไหม ก็ยังทำคลิปสั้นๆส่งไปในกลุ่ม ถ้าใครอยากจะอยู่กลุ่มหมอแก้วนะคะ แอดเข้ามา คิว อาร์ Code ด้านนี้ได้เลยนะคะ หรือจะแอดเป็น เอ็ม เค หกห้า ก็ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ